โอเคนะครับ ในส่วนของตัว tool นะที่เราต้องการใช้นะฮะกับเครื่องจักร ซี เอ็น ซี นะครับ เรานำ tool เข้าไปเก็บใน magazine เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะเรียก tool นะครับสำหรับในการกัดโปรแกรมการกัดกัดเนี่ยนะครับ เอามาเซตค่าชดเชยความยาวของเครื่องมือตัดนะครับ ทุกตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะจำเป็นที่ต้องเอา tool ทุกตัวเนี่ยเข้าไปแตะที่ผิวของตัวชิ้นงาน แล้วก็ทำการกำหนดค่าชดเชยความยาวนะครับ หรือนะครับเราสามารถที่จะเลือกเป็นตัว tool presetter นะครับของแกน Z นะครับ เป็นตัวกำหนดค่า ชดเชยความยาวของตัว tool นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาตัว tool presetter ตัวนี้เนี่ยนะครับไปวางบนชิ้นงานนะครับ หมายความว่า tool จะไปแตะที่ด้านบนของตัวแกน Z ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับค่าอ้างอิงเนี่ยนะฮะความหนาของตัว presetter ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เวลาตัว tool กดลงลงที่แกน Z ข้างบนนะครับ มันจะลบลงประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ พอ ศูนย์จุดห้า มิลไปปุ๊บ ค่าที่เราจะป้อนลงในค่า length wear ของตัว controller เนี่ยนะครับ เราก็จะป้อนลงเป็นค่าชดเชยลบ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะนำค่าตัว tool presetter ตัวนี้วางไว้ที่ตำแหน่งของตัวชิ้นงานนะฮะ แล้วก็กดลงไปที่ตำแหน่งที่ ห้าสิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลเอง วางไปปุ๊บ เลือก โหมด Handle Job นะครับ เลือกแกน X กับแกน Y นะครับ เพื่อที่จะเคลื่อนที่ให้ tool อยู่ในตำแหน่งจุดศูนย์กลางของตัว Tool Presetter นะครับ เสร็จแล้วค่อยๆนะครับ เคลื่อนที่แกน Z นะฮะลงมากดที่ อยู่ด้านบนของตัว Tool Presetter นะครับ เสร็จแล้วให้ Tool นะกดนะครับ ลงไปที่ตำแหน่ง ห้าสิบ นะ ลบลงไป ห้าสิบ ให้เลือกตัว Tool Offset Measure นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดค่าชดเชยความยาวของ tool นะฮะซึ่งอ้างอิงจากตัว โฟลเดอร์ของตัวเครื่องจักรนะครับ เลือกค่า Z นะครับ แล้วก็ยก tool ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นไปนะครับ ให้มั่นใจว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนขึ้นไปยก ยก tool นะฮะ เสร็จแล้วเปลี่ยน tool นะฮะ ตัวถัดไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือให้นำตัว tool presetter ออกมานะครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนค่านะครับ length wear นะครับ อันนี้ก็จำเป็นต้องใส่นะครับ ซึ่งมีค่าอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของการกำหนดค่า tool นะครับ ค่าความยาวของ tool เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของ length geometry นะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะกำหนดค่าไว้ของ tool เสร็จทุกตัวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาเหลือ tool นะครับค่า length wear นะครับ ก็คือค่าชดเชยของตัว presetter นะครับ เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือลบห้าสิบเอ็ดนะครับ เราก็ใส่เป็นลบ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด enter สองครั้งนะครับ เลื่อน tool ตัวที่สองมา ลบ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในส่วนของ tool นะครับ ถ้าเป็นตัว flat end mill นะครับ หรือเป็นดอกกัดดอก end mill นะครับ ให้เราใส่ค่าความโตของ tool ด้วยนะครับ อย่าง tool เบอร์ห้านะครับ tool ตัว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 ที่ห้าเป็นดอก flat end mill นะครับ ขนาดความโตหกมิลนะครับ ฉะนั้นค่า diameter geometry ตัวนี้จะต้องใส่เป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ tool ตัวที่หกนะครับ ขนาดสามมิลนะครับ ขนาดสามมิลก็ใส่เป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนของการกำหนดค่าตัว tool นะครับ ค่าชดเชยความยาวนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดในลักษณะแบบนี้นะครับ และเป็นการกำหนดค่าที่สมบูรณ์นะครับ สามารถที่จะสั่งกระบวนการถัดไปได้เลยนะครับ